มาดู combo ของ Extreme พระกันมากดีกว่า combo Extreme พระเนี่ย combo Extreme Shaman เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็ขี้โกงอยู่หน่อยๆ เพราะ skill cooldown มันจะไวมากๆนะครับ มีเก๊ก มี buff ลด delay นะครับ แล้วก็มี buff ปราดเปรียวอะไรพวกเนี้ย ถ้ามัน combo แบบ full ตี้แล้วก็มีพระจริง ๆ อยู่ด้วยนะครับ มันจะ spam skill ได้อยู่ตลอดเลย ขอแค่เราวิ่งเข้าวิ่งออกให้เป็นนะครับนะ วันนี้แอดจะโชว์ให้ดูสักหนึ่ง combo แล้วกันเนาะนะครับ ใครถูกใจไม่ถูกใจไงก็ไปเรียงกันเอาหรือว่าจะเรียงตามแอดแบงก์ก็ได้นะครับนะ ไปลุย ก็ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ combo นะครับนะอย่างที่บอกอ่ะคือ Extreme พระเนี่ยค่อนข้างน่าเกลียดนะครับที่มี skill ลด delay มี skill damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับท่านเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับเจอกันนะครับคลิปหน้าไปแล้ว